นี่แป๊บนึงแป๊บนึงอ๋อ อะไรป้า
เร็วๆโอ้ยยุคนี้ยุคใหม่แล้วเขาไปหยอดเหรียญกัน
เดี๋ยวเหรียญหมด เอาอูตายแล้วเป็นมือถือแล้วเนี่ย <laughs> ตายแล้วก็จริงเนาะแม่นะเดี๋ยวนี้การใช้ชีวิตเนี่ยและรูปแบบการอยู่อาศัยเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาแบบว่ามาเป็นยุคใหม่แล้วมีทั้งความแบบ luxury หรูหราพรีเมียมอะไรต่างๆนานา ตู้หยอดเหรียญแบบนี้ แต่มันก็ยังมีความคลาสสิกอยู่นะครับเอ๊ะต้องถามก่อนว่าเพเจอร์ทันไหมครับ เทปคาสเซ็ตทันไหมครับโอ้โหผมเนี่ยไม่ทันเลยฮะเกิดมาก็เป็น Blackpink GOT7 แล้วครับ <laughs> ว้ายแม่พูดเล่นสวัสดีครับทุกคนครับผมแอนดี้ เขมพิมุกครับกับรายการ Home Buyers Guide ทำเลไหนเด่นโครงการไหนดีแอนดี้จัดให้และวันนี้ครับต้องบอกว่าดูจากบรรยากาศนี่ชื่อนี้เขามาเต็มแล้วบริทาเนีย นี่เรามากันหลายโครงการแล้วเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ต้องขอบคุณมากๆนะครับที่เชิญเราเนี่ยมาแบบเกือบทุกโครงการเลยและวันนี้ครับผมจะพาคุณเนี่ยมาพบกับนะฮะบ้านที่มีสไตล์ Modern British ครับให้พื้นที่ทุกพื้นที่ที่อยู่ในโครงการนี้เต็มไปด้วยบรรยากาศของความเป็นอังกฤษดูสิครับโอ้โหสวยงามมากนะต้นไม้นี่เต็มทั้งโครงการเลยทีเดียวนะครับน่าค้นหาเสมือนได้อยู่ที่เมืองลอนดอนยังไงก็อย่างนั้นเลยครับและที่นี่คุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่โครงการบริทาเนีย โฮมบางนา กม.17 อยู่ใกล้กับเมกาบางนาแค่นี้เองคุณพี่ครับเดินทางสะดวกสบายมาก พร้อมไหมครับถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยววันนี้จะพาคุณไปดูว่าที่นี่เนี่ยเขามีอะไรที่ different แตกต่างจากที่อื่นครับไปกันเลย ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีน้องหญิงครับ
สวัสดีค่ะพี่แอนดี้ค่ะ
วันนี้บริทาเนียจัดน้องหญิงมาให้กับพวกเรานะครับที่จะพาคุณมาดูบ้านสวยๆ
ค่ะ ค่ะ
ที่แห่งนี้มีชื่อว่าอะไรคะ
ค่ะวันนี้นะคะต้องขอต้อนรับนะคะพี่แอนดี้ค่ะแล้วก็แฟนๆของ Home Buyer ค่ะเข้าสู่โครงการบริทาเนียโฮมบางนากม.17 ค่ะ
ครับ เย้โอ้โหวันนี้ต้องบอกว่าเดินทางมาไม่ไกลจากตัวเมืองเลยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะพี่แอนดี้พี่แอนดี้ก็ไปมาหลายโครงการแล้วใช่ไหมคะของบริทาเนียเรา
แน่นอนอยู่แล้ว
ค่ะก็ต้องบอกก่อนเลยว่าตรงนี้ก็เป็นแลนด์มาร์คสำคัญเหมือนกันทำเลดีๆอย่างนี้นะคะเราไม่พลาดแน่นอนค่ะบางนา-ตราดกมที่17ค่ะห่างจากโครงการของเรานะคะเข้ามาเพียง1กิโลเมตรเท่านั้นค่ะพี่แอนดี้
ถูกต้อง แค่นั้นเองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแล้วก็อีกเส้นทางหนึ่งของเรานะคะคือเทพารักษ์ค่ะ
ครับ
สังเกตไม่ยากพี่แอนดี้ตลาดนัดเรือบินค่ะถ้าเกิดมาจากทางเทพารักษ์ถูกต้องค่ะ
อยู่ข้างหลังนี้เอง โอ
ปกติพี่แอนดี้เดินทางบ่อยไหมคะ
บ่อยมากๆเลยครับ
ค่ะของเรานะคะพี่แอนดี้ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิด้วยค่ะ
นี่เพิ่งกลับไปเกาหลี
เอาเหรอคะ
ไอ้ทางกลับมาก็ผ่านหน้าโครงการนี้ด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
โอ้โห นี่ใกล้ขนาดนี้เลยนะครับ
ใช่ค่ะไม่ว่าจะเข้าเมืองนะคะแล้วก็ออกนอกเมืองก็ง่ายเช่นกันค่ะด้วยทางด่วนบูรพาวิถีค่ะพี่แอนดี้
โอ้โห ตายแล้ว
ค่ะ <laughs> ค่ะ
เห็นไหมคุณครับ อย่างที่คุณบอกไปว่า บริทาเนียมีหรือจะภาคบางนากม.17 โดนขนาดนี้แล้วก็โอ้โห
ใช่ ใช่ค่ะ
ต้องบอกว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะแยะมากมาย
ใช่ค่ะพี่แอนดี้
เนาะเมกะบางนา
ใกล้เหมือนกัน
มาร์เก็ตวิลเลจ
ถูกต้องค่ะแล้วก็เซ็นทรัลนะคะ
เซ็นทรัล
ถูกต้องค่ะ
โอ้โห อยู่แค่นี้เอง
ใช
อ่ะเอาเป็นว่าผมเชื่อว่าพี่น้องชาว
่
Home Buyers Guide ทุกๆคนเนี่ยน่าจะคุ้นชินแถวนี้กันอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะพี่แอนดี้
แต่วันนี้ผมว่านะ
ค่ะ
คุณต้องมาดูบ้านสวยๆ
ค่ะ
ได้ข่าวว่าที่นี่นี่มีทั้งบ้าน
แฝด
แฝดก็มี
ใช่ค่ะแล้วก็บ้านเดี่ยว
บ้านเดียวก็มีด้วย
ถูกต้องค่ะพี่แอนดี้ตัวบ้านแฝดของเรานะคะก็จะเป็นแบบบริกตันค่ะพื้นที่ใช้สอยค่ะจะอยู่ที่140ตารางเมตรนะคะด้วยที่ดินนะคะพี่แอนดี้จะเริ่มอยู่ที่35ตารางวาเลยใช่
ครับ โอ้โห35 ตารางวาก็เยอะนะ
ถูกต้องค่ะในส่วนของตัวบ้านเดี่ยวนะคะเป็นแบบรีเจนค่ะจะสตาร์ทอยู่ที่ที่ดินนะคะพี่แอนดี้50ตารางวาขึ้นไปเลย
โอ
ค่ะ
้
ส่วนตัวพื้นที่ใช้สอยนะคะจะอยู่ที่160ตารางเมตรค่ะ
โอ้โหเห็นไหมล่ะกี่ห้องนอนห้องน้ำคะ
<laughs> ฟังก์ชันนะคะจะเป็น3ห้องนอน3ห้องน้ำค่ะจอดรถได้2คันแต่ความพิเศษของตัวรีเจนวันนี้นะคะจะมี1ห้องอเนกประสงค์ค่ะเป็นมุมพิเศษเลยที่วันนี้จะพาพี่แอนดี้เข้าไปดูส่วนที่จอดรถนะคะพี่แอนดี้จะอยู่ด้านนี้เลยค่ะ จอดรถได้ 2คันหลวมๆเลยนะคะ
ตรงมุมนี้เลยนะ โอ้โหดูสิครับ
แล้ว ในส่วนของตรงนี้ค่ะพี่แอนดี้ต้องบอกก่อนเลยว่าโรงจอดรถของเราลงเสาเข็มให้ด้วยนะคะ
โอ้ดีมาก
ใช่ค่ะสังเกตค่ะพี่แอนดี้จะตัดจอยกับโครงสร้างบ้านให้เลย
แต่ว่าอันนี้เป็นสแตมป์คอนกรีตนี่คือแต่งให้ดูเนาะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
จริงๆแล้วก็จะเป็นคอนกรีตธรรมดาเลย
ถูกต้องค่ะพี่แอนดี้
นะครับโอ้โหเยี่ยมเลยทีเดียว
ค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวโรงจอดรถค่ะเราจะมีตัว IP Camera ค่ะติดให้ด้วยเช่นกันค่ะ
ครับ แถมให้กี่จุดคะ
2จุดหลักเลยค่ะจะเป็นห้องนั่งเล่น1จุดค่ะแล้วก็โรงจอดรถให้อีก1จุดค่ะ
งั้นอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในบ้านเลยดีกว่าว่า
ค่ะ
บริทาเนียโฮมของเรานั้นเป็นยังไง
ได้เลยค่ะพี่แอนดี้เดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยค่ะ
ไปครับมา เชิญเลยครับ
ค่ะนอกจากนอกบ้านแล้วนะคะพี่แอนดี้ก่อนจะเข้าบ้านหญิงต้องขออนุญาตแนะนำค่ะโครงการของเรานะคะจะมี
ครับ
digital door lock แบบนี้ให้เลยตรงทางเข้า
เลิศ
ใช่ค่ะเช่นการใช้งานค่ะพี่แอนดี้จะเป็น password ค่ะคีย์การ์ดแล้วก็ลายนิ้วมือให้ด้วย
เยี่ยมเลยทีเดียว
ใช่ค่ะเดี๋ยวเชิญพี่แอนดี้ด้านในได้เลยนะคะ
อ่ะ บ้านหลังนี้มีชื่อว่า Regent ใช่ไหม
รีเจนค่ะพี่แอนดี้ใช่
ก็คือ3ห้องนอน
ถูกต้องค่ะ
นะครับ3ห้องน้ำ
3ห้องน้ำค่ะแล้วก็จอดรถได้2คันเหมือนที่เราแนะนำไปเมื่อสักครู่ค่ะพี่แอนดี้
ครับคือเข้ามาแล้วผมก็รู้สึกชอบแล้วนะเพราะว่าหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
เข้ามาแล้วไม่เห็นบันไดอันนี้ชอบแล้วหนึ่ง
ถูกต้องค่ะ
สองเสร็จปุ๊บเข้ามาเนี่ย มีมุมแบบหักศอกด้วยนะ
ใช่ค่ะเพราะฟังก์ชันเราค่ะพี่แอนดี้ออกแบบได้แบบลงตัวมากๆเลยแต่การใช้งานทุกส่วนนะคะ
อ่าฮะ
สามารถ connect กันทั้งหมดเลยค่ะ
ดีมากเลยทีเดียวนั้นเราเริ่มต้นตั้งแต่จุดแรกเริ่มเลยดีกว่า
ใช่ ได้เลยค่ะพี่แอนดี้
นะครับตรงนี้ก็คือส่วนของ living
ถูกต้องค่ะเป็น living ค่ะ
นะ โอเคเลยอะ
เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศรู้สึกโล่งโปร่งสบายไหมคะพอเข้ามา
ก็คือแนวสไตล์ modern เลยแหละ
ถูกต้องค่ะ ด้วยพื้นถึงฝ้าของเราอะค่ะพี่แอนดี้จะอยู่ที่2เมตร65เลย ใช่
หน้าต่างนี่มาครบเลยนะฮะ
ครบค่ะเป็น oversize ทั้งหมดเลยค่ะ
ทุกรอบด้าน ดีเลยนะครับโอ้โหถือว่าเป็นการแบบคุ้มค่าเลยอะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
และกระจกด้านหน้าก็คือเขียวตัดแสงเนาะ
เป็นเขียวตัดแสงทั้งหลังเลยค่ะ
โอเคเลยนะครับสมมุตินะครับสมมุติเราเป็นแฟนกัน
ค่ะ <laughs> ได้เลยค่ะ
นะกลับมาเหนื่อยๆนะที่รักเนาะเราก็ต้องมานั่งแบบว่า
ค่ะ <laughs> โอเค
นิดนึง relax กันแบบว่า นั่งดูทีวีกันหน่อยดูสิครับเห็นไหมพื้นที่โปร่งโล่งสบาย
ได้เลยค่ะ <laughs> โปร่งโล่งสบายค่ะ แล้วก็ระยะตรงนี้นะคะพี่แอนดี้จนถึงทีวีอะค่ะ เป็นระยะที่เหมาะสม แล้วก็เป็นระยะที่กว้างเลย
ถูกต้องเลยทีเดียวนะครับแล้วก็
ค่ะ พื้นที่ค่ะใช่ตรงนี้ค่ะพี่แอนดี้สามารถวางโซฟาได้แบบยาวๆ สบายๆ สวยๆเลย
จะใหญ่กว่านี้นิดนึงก็ไม่ว่านะครับส่วนด้านหน้าก็คือเป็นการ
ใช่ค่ะ
built in โชว์ให้ดู
ใช่
นะครับก็สวยงามมากเลยทีเดียว
ค่ะ
โมเดิร์นมาก
ใช่ค่ะพี่แอนดี้
โอเคตัดมาจะชอบนะเอาพรมมาตัดพื้นอันนี้พื้นนี่ให้เป็นกรานิโต้อยู่แล้ว
<laughs> ถูกต้องค่ะพี่แอนดี้เป็นกราเนโต้ให้เลย
โอเคครับถัดมาตรงนี้
ค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นประตูบานเลื่อนที่ออกไปด้านข้างบ้านของเรานะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็สามารถเปิดเข้าออกได้นะคะ พื้นที่จริงแนวตรงนี้จะเป็นแนวสวนของเราทั้งหมดเลยค่ะ ถัดมานะคะพี่แอนดี้เหมือนที่หญิงบอกว่าการใช้งานมัน connect กันทุกส่วนมุมนี้ค่ะจะเป็นมุมรับประทานอาหาร
ครับ น่ารักมากเลยดูสิ
ค่ะ ใช่ โต๊ะทานข้าวนะคะ 6 ที่นั่งได้สบายๆเลยค่ะ
ครับผมแล้วก็
หรือจะ 8 ที่นั่งยังได้เลยค่ะพี่แอนดี้ใช่ค่ะ
นะ ครับแล้วก็นี่ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของการ built in นะฮะ
ค่ะ
ที่จะ connect ไปกับครัวด้านหลัง
ถูกต้องค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยทีเดียวเดี๋ยวพาไปดู
ใช่ ได้เลยค่ะ
ตรงนี้นี่อะไรเนี่ยมีห้องอะไรอยู่
จุดนี้เลยค่ะพี่แอนดี้เป็นมุมอเนกประสงค์ที่หญิงอยากจะนำเสนอวันนี้เลย
อ๋อ
จริงๆมุมนี้อะค่ะ เราเป็นมุมที่สามารถปรับเปลี่ยนได้การตามใช้งานของผู้อยู่อาศัยเลยนะคะใช่ค่ะ
ครับ
แต่อย่างบ้านตัวอย่างของเราเนี่ยจะทำเป็นมุมทำงาน ใช่ เพื่อให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ปัจจุบันนะคะ work from home
แต่แล้วจริงๆ ตรงนี้คือยังไงฮะถ้าเป็นบ้านแบบ standard เลย
ค่ะ ถ้าบ้าน standard นะคะ อยากให้แฟน Home Buyer เข้ามาชมค่ะ ด้านนี้เราจะเป็นในส่วนของตัวห้องอเนกประสงค์ที่เพิ่มขึ้นไปให้ใช่
อ๋อ
แต่ว่าถ้าเป็นตรงนี้จะเป็นงาน built-in แบบ
โอเคแต่
ใช่ ค่ะ
sizing ของห้องนี้อยู่ประมาณนี้เลยใช่ไหมครับ
ประมาณนี้เลยค่ะใช่เท่าที่เราเห็นเลย
ก็ดีว่านะก็เหมาะกันที่แบบไปห้องทำงานนะมุมแบบว่าอ่านหนังสือหรือว่าเนี่ยทำเป็นชั้นวางหนังสือ
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
ตกแต่งของโมเดลอะไรก็ว่ากันไป
ใช่ค่ะหรือจะทำเป็นแบบ
นะครับสวยงาม
sofa bed วางก็สบายๆเหมือนกัน
ก็ได้ด้วยเหมือนกัน
ใช่
ออกแบบ
ถูกต้องค่ะ
คนนี้นี่ใช้ได้เลยนะเนี่ยน้องหญิงเนี่ยอ่ะถัดมาไปด้านหลังดีกว่าผมเห็นว่า connect ตรงนี้สวยดีนะเนี่ย
<laughs> ค่ะ ได้เลยค่ะ ขออนุญาตแนะนำตรงนี้ก่อน
ครับ
partition กั้นตรงนี้ค่ะ เรามีให้เลยนะคะ ใช่ แล้วก็เป็นช่องหน้าต่างแบบนี้ให้ แบบนี้เลยก็คือถูกต้องค่ะ
อย่างนี้เลยเหรอ อ๋อเหรอก็ดูเก๋ดีเนาะแล้วก็ built-in ใส่กรงใส่กรอบเข้าไป
ใช่ ยัง
ก็ได้เป็น feel เขาเรียกว่าเป็นเฟรมสวยๆเราก็นึกว่าจะเป็นเฟรมแบบว่ารูปภาพครัว
ถูกค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> กลายมาเป็นห้องนี้เลยนะครับ
ใช่ค่ะพี่แอนดี้ ให้ความเป็นส่วนตัวในการทำกับข้าวและพื้นที่อยู่อาศัยด้วยค่ะ
ดีครับผม คือต้องบอกคุณผู้ชมนะนี่เป็นแค่ตกแต่งให้ดูนะครับจริงๆเป็นพื้นที่โล่งเลย
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะพี่แอนดี้
นะครับอันนี้พอใส่เคาน์เตอร์ไปแล้วก็ไม่ดูแบบอึดอัดหรือเล็กเลย
ใช่ค่ะ
บานกระจกมาอย่างนี้เลยไหมคะ
มีให้แบบนี้เลยค่ะ
โอ้ยวัสดุอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
สามารถเปิดปิดได้ถูกต้องค่ะพี่แอนดี้
โอเคนะแล้วก็ใส่ cabinet ตู้ขึ้นไปฮะด้านบนสวยงามมากเลยอ่ะ
ส่วนด้านหลังนะคะพี่แอนดี้เป็นไฮไลท์พิเศษเลยค่ะ
เอาไปดูสิครับ
ได้เลยค่ะพี่แอนดี้
มา
ค่ะ นี่เลยค่ะพี่แอนดี้ในส่วนของตรงนี้นะคะครัวไทยของตัวบ้านเดี่ยวของเราค่ะที่นี่เราให้โครงสร้างแบบนี้เลย
อันนี้คือลงเข็มให้ยัง
ต่อเติม เรียบร้อยค่ะใช่ ลงเข็มให้เรียบร้อยต่อเติมให้แบบนี้เลย
แป๊บหนึ่งนะ เฮ้ยลมผ่านเลยอะ
ใช่ค่ะ
คือมันเป็นช่องลมพอดีเลยคุณผู้ชมครับอย่างนี้
มันจะโล่งโปร่งสบายพี่แอนดี้
กลิ่นอะไรทำกับข้าวกับพงกับเพราอะไรจัดหนักไปได้เลยนะ
ค่ะ ค่ะใช่ก็จะเป็นมุมโปรดละกันพี่นี่สำหรับคนชอบทำกับข้าว
โอ้ยดี เห็นว่าตรงนี้เนี่ยลูกค้าคนไหนมานี่ชอบตรงนี้เลยใช่ไหม
ชอบทุกคนค่ะ
อันนี้คือด้านบนหลังคาอะไรมาอย่างนี้หมดแล้ว
ใช่ค่ะพี่แอนดี้ให้แบบนี้เลย
พื้นก็ได้อย่างนี้คุณผู้ชมครับเดี๋ยวขออนุญาตดูด้านนอกหน่อย
ได้เลยค่ะ
โอ้โหหลังบ้านนี่ใหญ่เนี่ยก็คือมีแท้งน้ำอยู่ตรงนี้ปั๊มน้ำใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ส่วนตรงนี้ก็เป็นส่วนหลังบ้าน
ใช่ค่ะพี่แอนดี้ส่วนตรงนี้นะคะลานซักล้างของเราลงเสาเข็มให้เรียบร้อยเช่นกันค่ะ
โอ้ อะไรจะดีเวอร์ขนาดนี้บริทาเนีย่
อืม ใช
เอ้าคุณผู้ชมครับผมนี่ติ๊กไปหลายๆข้อนี่ไม่มีอะไรพลาดเลยนะเนี่ยดีหมด
ค่ะ <laughs> แน่นอนค่ะพี่แอนดี้เดี๋ยวเชิญเลยค่ะ
ไปดูชั้น2กันดีกว่า
พี่แอนดี้เมื่อสักครู่ลืมเลยก่อนขึ้นมาข้างบนตรงนี้นะคะข้างห้องครัวจะเป็นห้องน้ำด้านล่างค่ะ
คุณครับห้องน้ำด้านล่างใหญ่มากเลยดูดิ
ใหญ่ค่ะพี่แอนดี้
มี shower ให้ด้วยนะมีหน้าต่างระบายอากาศให้เราด้วยนะ
ใช่ค่ะ
สุขภัณฑ์ของคอยเลอร์นะครับ
โคเลอร์ กระเบื้องนะคะขออนุญาตพูดถึงเลยพี่แอนดี้คือเราใส่ใจค่ะเป็นกระเบื้องกันลื่นแบบนี้เลย
โอ้ดีมากเลยนะผู้สูงอายุเนาะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
พี่นี่แหละ <laughs> กระจกได้บานใหญ่อย่างนี้เลยนะ
<laughs> ใช่ค่ะบานเต็มกระจกสองเงาแล้วให้จัดเต็มดูห้องน้ำเดี๋ยวพาไปดูด้านบน
โอเค ไปสิไป
ได้เลยค่ะ
connect กันหมดจริงนะเนี่ย
ค่ะ เดี๋ยวเชิญพี่แอนดี้ขึ้นด้านบนได้เลยนะคะแต่ก่อนจะขึ้นพี่แอนดี้สังเกตไหมคะตรงนี้จะเป็นช่องแสง
ได้เลยครับ ช่องแสงให้ด้วยอ่ะโอ้ย
ใช่ค่ะเราให้ความสำคัญทุกจุดเลย
ดีอ่ะตรงนี้มองไปก็เห็นแล้วรถอยู่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> บรรยากาศรอบนอกก็สวย
ถูกต้อง
นี่ขอชมเลยนะเนี่ยนี่จากในบ้านมองไปนี่มีแต่ต้นไม้เขียวก็จีเลย
เพราะที่นี่ให้ความแบบให้ความเป็นส่วนตัวเพื่อให้ความรู้สึกสะดวกสบายด้วยค่ะพี่แอนดี้ค่ะ
ดีครับผม อ่ะนั้นเชิญเจ้าของบ้านก่อน
ได้ค่ะ
นะ
เป็นยังไงบ้างคะผิวสัมผัสของตัวบันไดพี่แอนดี้
แน่นมากอ่ะ
ใช่ถ้าพูดถึงบันไดนะคะโครงสร้างของเราเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กค่ะ
มีหน้าล่ะ
มันเลยให้ความรู้สึกแน่นแล้วก็รู้สึกแข็งแรงลูกค้าพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยเราไม่เป็นสองรองใครแน่นอนค่ะ
สุดยอด โอ้โห
ก่อนไปชั้น 2 ขอเบรกตรงนี้ก่อนพี่แอนดี้
ครับ ได้เลยครับ
หน้าต่างตรงนี้ของเราค่ะจะเปิดโล่งใช่เพื่อรับช่องแสงเข้ามาในบ้านมาก
และที่
พี่แอนดี้มองเห็นฝั่งนู้นไหมคะใต้หลังคาของเราอะค่ะจะเป็นในส่วนของตัวระบายอากาศใต้หลังคา
อ๋อ
ถึงบ้านเรานะคะพี่แอนดี้จะเปิดแอร์มันก็ยังให้ความรู้สึกจะเย็นแบบสดชื่นมากกว่ากัน
เข้าใจได้
ค่ะ
มันก็เป็นการทำให้บ้านของเราเนี่ยแบบไม่ร้อนอ่ะจนเกินไปเวลาเปิดแอร์แป๊บเดียวก็เย็นแล้ว
ใช่ใช่ค่ะ ถูกต้อง
นะครับผมโอ้โหดีเลยอ่ะ
ในส่วนของตัวพื้นที่ชั้น 2 นะคะพี่แอนดี้พื้นถึงฝ้าของเราเนี่ยค่ะอยู่ที่2เมตร75ก็ส่วนห้อง master จะอยู่ด้านนี้นะคะ
ครับ
ห้องนอนที่ 2 ด้านนี้เลยค่ะ
ครับผม
ส่วนอีกห้องนอนที่ 3 จะอยู่ตรงนี้
โอเค
2 ห้องนี้ก็ใช้ห้องน้ำแชร์ร่วมกัน
ตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูกันแต่ตอนนี้ไป
ได้
master ก่อนดีกว่า
ค่ะเดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยค่ะ
ครับ
พี่แอนดี้ค่ะ master bedroom ของเรานะคะบอกกันเลยว่าใหญ่มากๆเลยเตียงที่คุณพี่แอนดี้เห็นเนี่ยค่ะจะเป็นเตียง king size
ครับ
หัวเตียงนะคะถึงจะ built-in นะคะใหญ่กว่านี้ก็ยังมีพื้นที่โล่งๆ
ขอโทษนะ
ค่ะ
ยาวไปไหม
<laughs>
แต่น้องพูดถูกเป็น king size หัวเตียงยาวแต่พื้นที่ตรงนี้ก็ยัง
ค่ะ ใช่ โล่งๆเดินได้สบาย
โอ้โห
ด้วยตัวพื้นสีของเรานะคะพี่แอนดี้เป็น
นี่เปลี่ยนแล้วนี่
ค่ะเป็น homey ค่ะซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นลามิเนตเหมือนกันค่ะ
สีแบบ homey homey หน่อยนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่ถัดออกมาฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นส่วนของตู้
ตู้ built-in แล้วก็วางทีวีได้
นะครับ และที่เด็ดมากๆคือนี่ดูสิครับจอโทรทัศน์แบบ
ค่ะ ใช่
28K
ห้องนอนใหญ่ไม่พอนะคะยังเป็นระเบียงส่วนตัวขนาดใหญ่ให้เลยค่ะพี่แอนดี้
โอ้นี่บานใหญ่มากเลยเนี่ย
เป็น oversize เลยค่ะพี่แอนดี้สังเกตไหมคะว่าขอบบานประตูของเราเนี่ย soft เสียงได้ดีมากๆเลย
โอเค
อีกมุมหนึ่งนะคะพี่แอนดี้ฟังก์ชันพิเศษเลยนะคะของตัว Master Bedroom เราจะมีมุมในส่วนของตัว Walk-in Closet ในตัวให้เลย
โอ้โหอันนี้คือช่องนี้คือไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะเพียงแค่เข้าอยู่จริงนะคะพี่แอนดี้ติดประตูบานสไลด์เพิ่มเติมง่ายๆใช่
ก็ได้ อันนี้จะเป็นแนวแบบว่า open closet ไง
ถูกต้อง
นะฮะก็แขวนไปแขวนไปนะฮะแล้วก็มีตัว drawer อยู่ตรงนี้เห็นไหม
ในส่วนของตัวห้องน้ำของเราค่ะกระจกสองเงาเป็นกระจกบานเต็มแบบนี้เลยนะคะ
ครับผม
บ้านจริงก็คือได้แบบนี้ อีกหนึ่งจุดที่พี่แอนดี้น่าจะเห็นหลายๆโครงการซึ่งที่นี่ก็ไม่พลาดแน่นอน้
โอ
จุดปลั๊ก USB ค่ะเราให้ทุกจุดในห้องน้ำ
ดีมาก เลิศมากเลยทีเดียว
แล้วก็ตามห้อง living ทั่วไปเราให้เช่นกัน
ครับผมเยี่ยมเลยนะฮะเลยนะกระเบื้อง
ค่ะ แบ่งโซนแบบโซนเปียกโซนแห้งให้ค่ะ
ชอบมาก นะครับจริงชอบมากกว่าเครื่องดูดอีก
ค่ะ ใช่ไหมคะพี่แอนดี้แล้วง่ายต่อการใช้งานสะดวกสบาย
สุดยอดเลยอย่างเงี้ยแปลว่ากลิ่นห้องน้ำนี่จะไม่มีอับชื้นเชื้อราหายหมด
ค่ะ
อ่ะอันนี้คือส่วนของห้องน้ำแล้วก็ตัวของ
ค่ะ
master
ถูกต้องค่ะ
เดี๋ยวไปดูห้องอื่นบ้างดีกว่าเป็นไงบ้าง
ได้เลยค่ะเดี๋ยวเชิญนะคะพี่แอนดี้บริเวณนี้นะคะพี่แอนดี้จะเป็นห้องนอนที่2สังเกตไหมคะ
มาครับ
Master Bedroom ก็ยังเป็นโซนหน้าบ้าน
ถูกต้อง
ห้องนอนที่2เรายังให้เป็นโซนหน้าบ้านเช่นกันค่ะพี่แอนดี้
ดีมากเลย
ค่ะ ส่วนเตียงที่วางก็เป็นเตียง5ฟุตวางได้สบายๆเลย
ครับอันนี้ถามนิดนึงว่า
ค่ะ
ทิศทางของบ้านนี่คือโดยส่วนใหญ่แล้วเป็นอะไรฮะ
ค่ะ โครงการของเรานะคะจะหันหน้าทิศเหนือกับทิศใต้ค่ะ2ทิศเท่านั้น
เยี่ยมเลยคุณผู้ชมครับก็ถือว่าเป็นฮวงจุ้ยที่ดีนะฮะ
แน่นอนค่ะ
นอนแบบสบายอ่ะคุณดูสิเนี่ยแสงเข้าตอนเช้าๆนะโอ้โห
ใช่ อย่างบ้านที่เราอยู่ตอนนี้บ้านตัวอย่างเราก็หันหน้าทิศเหนือค่ะ
ดีอ่ะคุณผู้ชมครับผมชอบมากฝั่งด้านนู้นก็มีหน้าต่างอีกบานหนึ่ง
ค่ะ
นะครับโอเคไปดู
ได้เลยค่ะพี่แอนดี้เดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยค่ะ ส่วนห้องนอนด้านนี้นะคะพี่แอนดี้จะเป็นห้องนอนที่3ใช่ก็การตกแต่งของหลังนี้ก็จะเป็นแบบห้องนอนแบบน้องๆใช่ค่ะยังมีมุมในส่วนของโต๊ะนั่งทำการบ้านค่ะนั่งอ่านหนังสือ
นะครับ ครับผม ดีนะครับคือทุกอย่างที่เราเห็นในตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นการตกแต่งให้ดูเสมือนจริงนะครับแล้วก็ใช้งานได้จริงด้วย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ
ส่วนห้องน้ำเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นห้องน้ำที่เอาไว้แชร์สำหรับห้องนอนที่2และ3เนาะ
ใช่ค่ะแชร์ร่วมกัน
นะครับผมโอเคนะครับคุณผู้ชมครับดูกันแบบนี้ไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เซาะแซะไปแล้ว อยากรู้ราคาไหมครับ
อ่า
เดี๋ยวเราไปคุยข้างล่างดีกว่า
ได้เลยค่ะพี่แอนดี้
ไปครับมา
ค่ะเชิญเลยค่ะ
นี่หญิงนี่เรายังไม่ได้พูดถึงเรื่องของส่วนกลางเลยนะ
ค่ะ อ่าใช่เราลืมคุยกันเลยส่วนกลางของบริทาเนียนะคะต้องบอกก่อนเลยว่าที่เราให้จัดเต็มแน่นอนไม่แพ้จากที่อื่นเลย
เป็นไงบ้างส่วนกลางที่นี่ ครับ ครับ
ส่วนกลางค่ะพื้นที่สีเขียวเราให้ถึง2ไร่ อืม
ว้าว
ใช่ค่ะแล้วก็จุดไฮไลท์ของเราเลยคลับเฮาส์ที่นี่ของเราเป็นคลับเฮาส์ขนาดใหญ่2ชั้น
อื
อืม
ม
บริเวณชั้นหนึ่งค่ะพี่เราจะเป็นในส่วนของตัวล็อบบี้ค่ะพี่แอนดี้
ครับผม
ค่ะส่วนตัวสระว่ายน้ำก็จะแยกในส่วนของตัวแยกออกมาเป็นโซนด้านนอกเป็น outdoor
อ๋อ
ค่ะใช่ส่วนถัดมานะคะชั้น2ชั้น2นี่จะแบ่งเป็น2ฝั่ง ฝั่งนึงจะเป็น co-working space ค่ะ แล้วก็นี่เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ จะเป็นในส่วนของตัวฟิตเนส จะมีพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่เป็นสวนอยู่ตรงกลางหมู่บ้านให้อีกจุดหนึ่งข้างใน
ฟังแบบนี้แล้วผมชอบนะคุณผู้ชมครับนอกเหนือจากบ้านที่สวยแล้วเนี่ยเรายังมีบริเวณรอบโครงการเนี่ยที่สวยตามไปด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะเราใส่ใจทุกจุด
ฮะอย่างนี้ กลับมาบ้านแล้วไม่อยากไปไหนเลย
<laughs> ค่ะ
ต้องหลังเที่ยงคืนเท่านั้นนะคะ <laughs> โอเคคุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะที่ทาง
<laughs> ค่ะ ค่ะ
Home Buyer เนี่ยชอบเหลือเกินในการที่มาซอกแซกดูบ้านใหม่
ค่ะ ค่ะ
นะและบ้านสวยจากบริทาเนียไม่เคยทำให้ผิดหวังอยู่แล้ว
ค่ะ
เห็นว่าตอนนี้เนี่ยนะครับที่ขับเข้ามาเนี่ย
ค่ะพี่ดี ค่ะ
มีคนบอกว่าตอนนี้สร้างไปขายไปสร้างไปขายไปแล้วคนเข้ามาดูทุกวันเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ แน่นอนค่ะเพราะว่าที่นี่นะคะโซนที่เราเปิดโซนแรกเลยค่ะ PND เป็นโซนข้างหน้าทั้งหมด
อ๋อที่ผมเห็นยาวๆนี่ลงไปนี่นะ
ใช่หน้าบ้านไม่ชนใครด้วยนะคะ
โอ้ชนต้นไม้นี่แหละ
<laughs> แต่สิ่งที่ได้นะพี่แอนดี้เป็นถนนเมนหน้ากว้าง12เมตรเลยค่ะตื่นเช้ามาพี่แอนดี้เปิดประตูบ้านโล่งๆ
จริงๆ สบายๆจิบกาแฟโอ้ยไม่ไปทำงานแล้วคราวนี้
ค่ะ ใช่ ค่ะ
<laughs> นะครับโอเคนะก็คือโซนด้านหน้านี้คือเราเปิดให้จองแล้ว
ค่ะ เปิดให้จองทั้งหมดเลยค่ะประมาณสัก20กว่าหลังได้
ที่สร้างไปขายไปในตอนนี้
ใช่ใช่ค่ะ
เอาแล้วถ้าทั้งหมดของโครงการเลยล่ะ
ค่ะทั้งหมดของโครงการบริทาเนียโฮมบางนากม.17 ของเรานะคะจะมีทั้งหมดอยู่ที่228ครอบครัวด้วยกันค่ะ
อ๋ บนพื้นที่เท่าไหร่ครับของโครงการ
47 ไร่ค่ะ
47 ไร่
ใช่ค่ะ
Give away นะฮะ2ไร่พื้นที่สีเขียว และมีคลับเฮาส์ให้อีก
ค่ะ
นี่ถือว่าไม่เยอะเลยนะครับเพราะ
ค่ะแน่นอนค่ะพี่ดี้
คำนวณจากที่หนูบอกไปเมื่อกี้นี้ว่าเรามีทั้งบ้านเดี่ยวและบ้านแฝด
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งบ้านเดี่ยวก็จะเป็น 50 ตารางวา up ขึ้นไป
ถูกต้องค่ะ
ส่วนบ้านแฝดก็อยู่ที่ 30 35 บวกลบคูณหารแล้วโอ้ย240
35 ขึ้นไป ค่ะ
กว่าสบายๆ
ค่ะ
อยู่กันแบบว่าขับรถ
ใช่แล้วแต่ละแปลงนะคะระยะแต่ละบ้านนะคะให้ความเป็นส่วนตัวทุกหลังเลยเพราะว่าแต่ละส่วนของเราเราเน้นความเป็นส่วนตัวให้กับลูกบ้านทุกส่วนเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับก็ต้องรีบมาดูแล้วกันนะครับแต่ที่แน่ๆเลยวันนี้ใครที่ดูคลิปนี้แล้วดูให้จบอีกนิดเดียวครับเพราะตอนนี้ราคามาแล้วกับโครงการ
ค่ะ ค่ะ <laughs> โครงการบริทาเนียโฮมบางนากม.17 ของเรานะคะ
ครับ
ราคาค่ะพี่แอนดี้บ้านแฝดค่ะ
<coughs> แป๊บนึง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 อ่ะว่าไงนะ
<laughs> เริ่มที่บ้านแฝดนะ <laughs> อ๋อโอเค
ว่าไงคะ
ค่ะบ้านแฝดของเรานะคะแบบแรกบริกตันค่ะพื้นที่ใช้สอยจะอยู่ที่140ตารางเมตรบนพื้นที่ดินนะคะเริ่มที่35ตารางวาค่ะฟังก์ชัน3ห้องนอน3ห้องน้ำจอดรถได้2คันค่ะส่วนราคาค่ะบอกก่อนเลยพี่แอนดี้ราคาสบายๆค่ะจะเริ่มอยู่ที่ 5.6 ล้านบาทค่ะ
5.6 ล้านบาท
ใช
เฮ้
่
ย not bad ฟังดูดี อันนี้คือส่วนของบ้านแฝดใช่ไหม
แน่นอนค่ะ ถูกต้องค่ะ ถัดมาค่ะพี่แอนดี้
บ้านนี้เลย
รีเจนที่เราอยู่ตอนนี้นะคะ
ครับ
ตัวรีเจนนะคะพื้นที่ใช้สอยขออนุญาตย้ำอีกรอบนึง160ตารางเมตรค่ะบนพื้นที่ดิน50ตารางวาขึ้นไปค่ะฟังก์ชัน3ห้องนอน3ห้องน้ำจอดรถในร่มได้2คันค่ะกับราคานะคะเริ่มอยู่ที่ 6.59 ล้านบาทค่ะ
โอ้โห
ใช่พิเศษค่ะ
ฟังดูดีฟังดูดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
6.59 ล้านบาทคุณผู้ชมครับนี่ถือว่าเป็นราคาที่ผมว่าแตะต้องได้
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ส่วนกลางเท่าไหร่อ่ะ
ส่วนกลางค่าส่วนกลางที่นี่ไม่แพงเช่นกันอยู่ที่32บาทต่อตารางวาเท่านั้นค่ะ
ถูกและส่วนโปรโมชั่นล่ะครับ
โปรโมชั่นของเราอะค่ะพิเศษแน่นอนจากที่เราชมเมื่อสักครู่ใช่ไหมคะ
ครับ
ในส่วนของตัวปั๊มน้ำแท้งน้ำค่ะเรามีให้เลยไม่ว่าจะเป็นพวก Home Automation IP Camera ค่ะให้เหมือนกัน Digital Door Lock ให้เช่นกันค่ะ
โอเค
ส่วนโปรโมชั่นอย่างอื่นนะคะขอแค่เข้ามาที่โครงการค่ะทางทีมงานทางเซลล์เราดูแลแล้วก็ขอแค่พูดคำว่าแอนดี้ค่ะ
<coughs> เดี๋ยวก่อนแล้วถ้าเขาเกลียดผมล่ะครับ
ไม่เกลียดหรอกค่ะ
ไม่เกลียดนะครับโอเคแอนดี้หรือว่า Home Buyers Guide
Home Buyer ใช
นะฮะแค่นี้เองครับคุณจะได้ส่วนลดพิเศษไปแต่คงไม่ได้บอกตอนนี้เนาะ
่ ค่ะ ค่ะ ไม่ยังไม่แจ้งใช่ค่ะ
ลองมาเจอหน้างานดีกว่าเดี๋ยวดูว่าจะหนักขนาดไหนถ้าหนักบอกผมด้วยเดี๋ยวมาซื้อด้วยโอเควันนี้ขอบคุณน้องหญิงมากๆครับ
<laughs> ได้เลยค่ะ ขอบคุณพี่ดี้เช่นกันนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับมาเร็วๆ
<laughs>